สามเกลอของเรานะครับ ใส่ลงไปผัด เพิ่มความหอมครับ ผัดด้วยไฟอ่อนๆนะครับ ไม่ต้องไฟแรงนะครับ ผมจะเคี่ยวให้น้ำซอสนะครับ ซึมเข้าไปในเนื้อกุ้ง เนื้อหมูสามชั้น แล้วก็วุ้นเส้นของเรานะครับ เทคนิคนะครับ อร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ย มันอยู่ที่น้ำซอสครับเพื่อนๆ ปรุงน้ำซอสอร่อยเนี่ย กุ้งอบวุ้นเส้นของเราก็อร่อยนะครับ นี่คือเทคนิคนะครับ กุ้งอบวุ้นเส้นทำยังไงให้อร่อย EP นี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับเชฟเดียวคนเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้เชฟเดียวจะทำเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีรากผักชี กระเทียม พริกไทยครับ ขิงแก่ ใบตั้งโอนะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชี เนื้อหมู3ชั้นครับ วุ้นเส้นนำไปแช่น้ำครึ่งชั่วโมงแล้วก็ตัดนะครับ ตัดแบ่งครึ่งเนาะ น้ำสต๊อกไก่ครับ แล้วก็พระเอกของเราก็คือกุ้งครับ นี่ผมซื้อกุ้งกุลาดำมากิโลละ320 บาทครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะสาธิตวิธีการทำกุ้งอบวุ้นเส้นให้เพื่อนๆดูนะครับ เมนูนี้ถามว่ายากไหมมันก็ไม่ยาก ถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่ง่าย แต่มีเทคนิคในการทำครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะทำน้ำซอสก่อนนะครับ ผสมลงไปในน้ำสต๊อกไก่ของเราเนาะที่ผมเตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ ลงไป 1 ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ ซอสปรุงรสครับ ผมใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมันหอยครับ น้ำมันหอยผมใส่ลงไป 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่น้ำตาลทรายนะครับ เพิ่มความหวานนิดหน่อยเนาะ ผมใส่ลงไป 2 ช้อนชาครับ แล้ว เราก็คนให้ส่วนผสมนะครับเข้ากันกับน้ำสต๊อกของเรานะครับ เมื่อเราคนให้ส่วนผสม เข้ากันดีแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ ซีอิ๊วดำหวานนะครับ เพื่อแต่งสีสันนะครับ ลงไปนิดหน่อยเนาะ ตอนนี้ ผมก็ได้ผสม เครื่องปรุงของเรานะครับ ให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันกับ น้ำซอสของเราแล้วนะครับตอนนี้เราได้น้ำซอสของเราแล้วเนาะ ขั้นตอนต่อไป ผมก็จะทำการใส่กุ้งนะครับ ของเราเนาะ ลงไปหมักในน้ำซอสนะครับ เพื่อให้น้ำซอสของเรานะครับซึมเข้าไปในเนื้อกุ้งของเราเนาะแล้วเราก็จะทำการพักเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อให้น้ำซอสของเราซึมเข้าไปในตัวกุ้งเนาะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะนำกระทะ มาผัดกับหมูสามชั้นเนาะใส่น้ำมันพืชนะครับ ลงไปนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีน้ำมันจากหมูสามชั้นออกมาเนาะ ใส่หมูสามชั้นนะครับ ของเราลงไปผัดในน้ำมันนะครับ และตามด้วยเครื่องเทศของเรานะครับ ผมใส่ ขิงแก่ลงไปเนาะ และ สามเกลือของเรานะครับใส่ลงไปผัด เพิ่มความหอมครับ ให้กับ เนื้อหมูสามชั้นของเรา ผัดด้วยไฟอ่อนๆนะครับไม่ต้องไฟแรงนะครับ ไม่นั้น เนื้อหมูสามชั้นของเราจะไหม้เอาได้นะครับ ตอนนี้ผมผัด เครื่องเทศของเรานะครับ กับหมูสามชั้นเนี่ยจนหอมได้ที่แล้วนะครับแล้วขั้นตอนต่อไปผมก็จะเอา น้ำซอสของเรานะครับ ใส่ลงไปในกระทะนะครับ แล้วตามด้วย วุ้นเส้นนะครับ ของเรา ทีนี้ทำการอบนะครับ อบให้วุ้นเส้นแล้วก็กุ้งของเรานะครับ สุกแล้วก็ ให้น้ำซอสนะครับซึมนะครับเข้าไปในตัวของวุ้นเส้นกุ้งแล้วก็หมูสามชั้นนะครับ ผมก็จะปิดฝานะครับเอาไว้ก่อนเนาะ รอให้ ทุกสิ่งทุกอย่างสุกนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวผม ขอเช็คดูก่อนนะครับว่าตอนนี้กุ้งอบวุ้นเส้นของเรา สุกแล้วหรือยัง ใกล้จะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเคี่ยวให้น้ำซอสนะครับ ซึมเข้าไปในเนื้อกุ้ง เนื้อหมูสามชั้น แล้วก็วุ้นเส้นของเรานะครับ เคี่ยวต่ออีกสักนิดนึง เดี๋ยวก็จะได้ที่แล้วครับ เทคนิคนะครับ จะอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ย มันอยู่ที่น้ำซอสครับเพื่อนๆ ถ้าเราปรุงน้ำซอสอร่อยเนี่ย กุ้งอบวุ้นเส้นของเราก็อร่อยนะครับ นี่คือเทคนิคนะครับ จะอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ย มันอยู่ที่น้ำซอส ตอนนี้กุ้งอบวุ้นเส้นของเราก็สุกได้ที่แล้วนะครับ หอมเลยนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะโรยใบตั้งโอนะครับ ต้นหอมผักชีลงไปเนาะ เพิ่มความหอมครับ ให้กับกุ้งอบวุ้นเส้นของเรา จัดเต็มครับ เดี๋ยวอบอีกครั้งนะครับ สักครู่ อบเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะปิดเตาเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กุ้งอบวุ้นเส้นของเรานะครับ หอมเลยครับเพื่อนๆ ผมก็จะทำการปิดเตานะครับ พร้อมเสิร์ฟ รบกวนเพื่อนๆ ช่วยกดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตาม และกดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และพบกับเชฟเดียวได้ใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ กุ้งอบวุ้นเส้นทำยังไงให้อร่อย EP นี้มีคำตอบครับ